สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้วันนี้ อันนี้เราจะไม่ตัดผมนะครับเราจะมาเซ็ตผมเนี่ยวิธีการเซ็ตผมคือเซ็ตผม
ยังไม่ได้เดิน ฉันก็ไม่ได้สอน
ผมตรงเส้นใหญ่และตรงมาก เราจะเซ็ตแบบมี volume แล้วเป็นแนวแฟชั่นนะครับ มาดูว่าจะเซ็ตผมช่างอ้ำเป็นยังไงนะครับนี่ช่างที่ร้านนะครับ มาเป็นนายแบบนะครับ
วันนี้ผมอยู่กับใครเอ่ย
อันนี้ตัด น้องอ้ำนะครับ ช่างอ้ำนะฮะอาจารย์ตั้มแชมป์ผมโลกปี 2012 แชมป์ผมประเทศไทยปี 2010 นะครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ซอยอินทรพรทาวน์อินทาวน์นะครับ รามคำแหงนะครับ ร้านตั้มฮาร์เวอร์2012 และก็ตั้มวินเทจ 2012 นะครับ
ครับผม วันนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะ
วันนี้มาดู
เซตผมยังไงบ้าง
นะฮะมาดูเลยว่าเราจะเซ็ตผม น้องอ้ำหรือช่างอ้ำนะครับนี่เป็นช่างตัดผมนะครับ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเช็คผมดูผมก่อนเส้นใหญ่แล้วก็ตรงนะครับจะเซ็ตทรงผมให้น้องเขาประมาณไหนนะครับ มาดู ตอนนี้ก็ผมก็ ฉีดน้ำก่อนนะฮะ ฉีดน้ำให้เปียกก่อน
ฉันตั้มเก่งมากเลย
นะก่อนแล้วก็ผมก็จะใส่มูสนะครับ เพื่อให้ความหนืดเหนียวของผมนะครับ เพื่อจะเซ็ตผมได้ง่าย ๆนะครับ
กดมูสนะครับ มาสักประมาณสัก3ลูกกอล์ฟเลยนะครับ
ครับ
ใส่ไปที่ ศีรษะลูกค้า
ศีรษะละเลงไปในศีรษะนะครับ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ก็มูสเสร็จนะครับ เราก็จะมาใช้ แปรง กระดูก เป่าผมให้แห้งนะครับ สะบัดปลาย ไดนะครับ ไดก่อนนะครับ ใช้แปรง กระดูกแล้วก็แปรงเปียกนะครับได พอไดเสร็จแล้วครับอันนี้พอไดเสร็จแล้วครับผมนี้ผมครับแล้วก็ทีนี้ผมก็จะมา ม้วนนะครับ ใช้วิธีการม้วนผมด้วย เครื่องรีดผมนะครับ เราต้องการให้ผมมีวอลลุ่มแล้วก็เซตทรงง่ายนะครับ เริ่มก่อน
ตอนนี้นะครับอาจารย์ตั้มก็ได้ใช้ตัวหนีบ ตรงนะครับแต่ว่าอาจารย์ท่านจะหนีบโค้งนะ
ร้อนไหมลูก
หนีบโค้งนะครับ สังเกตว่าจะรีดโคนนะครับ 2-3 ครั้งแล้วก็จะโค้งเลยเพื่อต้องการให้ผมมันทุยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ตั้มท่านถนัดซ้ายนะครับ เราไม่ได้ถ่ายกล้องหน้านะ เราไม่ถ่ายกล้องหลังนะครับเราถ่ายกล้องหน้า
รีด 2-3 รอบแล้วก็ม้วนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เซตแบบ แฟชั่นนะครับแฟชั่น
แฟชั่นสมัยนิยมนะครับ
สมัยนิยม อันนี้เป็น โชว์ก็ได้นะครับ
อ๋อเป็นโชว์บนเวทีก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
โชว์เวทีก็ได้
นะครับท่านจะบิดนะครับ บินขึ้นไปข้างบนแล้วครับตอนนี้ อาจารย์ตั้มท่านจะมีความสามารถในการบังคับนะครับ บังคับเส้นผมตรงๆนะครับให้ขึ้นไปเป็นงอเป็นเหมือนผมดัดไปเลย นะครับไม่ธรรมดานะครับ ท่านเป็นแชมป์นะครับ แชมป์โลก ท่านจะไม่ทำอะไรที่มันธรรมดาด้วยนะครับท่านบอกนะ เสียชื่อแชมป์เสียชื่อสถาบันนะครับถ้าไม่
แชมป์มันขามันจะทำอะไรธรรมดาไม่ได้
มันจะแชมป์มันจะ
มันค้ำหัวเราอยู่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองโอ้โห
ค้ำคอค้ำหัวค้ำคออยู่ แชมป์ทำได้แค่นี้เหรออะไรประมาณนั้น
มันแค่นี้เหรอมึงซื้อมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ การที่จะได้แชมป์มานะครับต้องผ่านคณะครูบาอาจารย์
โอ้ไม่ง่ายครับ
หลายตาใช่ไหมอาจารย์หลายความคิดหลายมุมมอง
ผมแข่งผมนะก่อนจะได้แชมป์ประเทศไทยนะผมเรียนผิดเรียนถูกแข่งผิดแข่งถูกไม่มีอ่ะแบบว่า
มีเกาะให้ เป่าไหม
ไม่ได้ไปเทรนที่ไหนอ่ะทำด้วยตัวเอง
เหรอครับ โอ้ย
ทำด้วยตัวเองแล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเอง
ครับ
เป็นเวลาระยะเวลาที่การแข่งผมอยู่เวทีประมาณ5 ปีเผื่อจะได้แชมป์ประเทศไทยอ่ะ
อ๋อครับผม
ผมพยายามแบบว่า
ไม่ธรรมดา
ฟัง อ๋อได้ค่ะได้
กูต้องทำให้ได้นะ
เรามีช่างของเขาปะ เออยัง
แล้วก็ พอเราเข้าเวทีไปนู่นไปนี่แล้วก็ขอคำแนะนำจากอาจารย์หลายๆท่านคณะกรรมการว่าเราผิดพลาดตรงไหนนู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าแข่งเลยจะได้แชมป์เลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ อ๋อครับลองผิดลองถูกใช่ไหม
หลายเวที ลองผิดลองถูกมาเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ตั้มท่านจะบิดผมขึ้นนะ ดูนะครับว่าจะเป็น ทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
<laughs> ส่งตามใจฉัน
ทรงตามใจฉันนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะว่าจินตนาการ
เป็นแนวแฟชั่นนะครับมันก็แล้วแต่เรา
ดูจินตนาการของอาจารย์ตั้มนะครับว่าท่านจะ รังสรรค์นะครับผลงานให้ พี่น้องประชาชนนะครับนักเรียนช่างรุ่นน้อง นะครับช่างเสริมสวยรุ่นพี่ได้ชมงานแฟชั่นนะ
ใช่
สวยๆงามๆนะครับ
แบ่งปันกันครับแบ่งปันประสบการณ์กันไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรมากอะไรที่เราตามที่เราถนัดตามที่เราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ อันไหนที่ดีก็เอาไปใช้อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรอันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้อันไหนใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับเอาที่ชอบและถนัดนะอาจารย์นะ
ที่ชอบใช่ฮะ คือทุกคนก็
มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ใช่ ผมก็มีสไตล์ของผมอาจารย์ใหญ่ก็มีสไตล์ของอาจารย์
ครับ
คนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ พยายาม ว่า เสร็จ ทีนี้ผมก็ เป็นวิธีการยี
ตอนนี้นะครับอาจารย์ตั้มก็ได้ทำการไปคว้านะครับหวียีมา เพื่อมาทำการยีโคนผมนะครับให้มันโค้ง นะครับตามรูปศีรษะนะครับหรือว่า ตอกย้ำความทุยเข้าไปอีกนะครับ ให้ทุยไปถึงสุพรรณบุรีเลย
ใช่
นะครับทุยถึงแถวกทมมันธรรมดานะ แชมป์โลกมันไม่เขาจะไม่ทำอะไรที่มันธรรมดาหรอกนะครับ เขาจะทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการงานสร้าง คนอื่นทำไม่ได้ ทำให้เหมือนยากนะครับนะ ดูทางสโตรกการยีของเขาก็ไม่ธรรมดานะ หนักแน่นรุนแรงนะครับแล้วก็ผิว
<laughs> หัว
ในตัวครับ
ระวังหัวหลุด
<laughs> ครับ ดูนะครับทรงผมนี้ มันจะคือจะเงาะป่าหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ
ประมาณนั้น
หรือว่า รจนานะครับ หรือว่าจะเป็นเงาะถอดรูปนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะครับ มีการยีนะครับ ยีตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้ตรงนั้นนะครับ สายตาท่านก็จะมองไปที่กระจกไปด้วยนะดูซ้ายดูขวาว่า balance กันหรือเปล่า
ต้อง ดูกระจกครับว่าว่าผมตรงไหน มัน โผล่มันพลิกมันยุบมัน หนามันบางต้องดูว่ามันเข้ากับหน้าเขาไหมต้องดูทรง นะ
นะครับอาจารย์ตั้มก็ไปคว้านะครับเจ้าไดกับสเปรย์มานะไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อครับเนี่ย นะครับ เริ่มนะครับเริ่มจะเป่านะครับเอาไดเป่า นะครับ เป่าไดนะครับเป่าไดขึ้นไปหาเส้นผม นะครับเป่าบนอากาศนะครับแล้วก็ฉีดสเปรย์ซ้ำลงไป นะครับแล้วก็เอาหางหวีนะครับเคลียร์
เพื่อต้องการเส้นผมให้มันไปไหลไปกับตามทิศทางที่เราต้องการนะครับให้มัน
เป่าผมไปข้างหลังอีก อ๋อครับ
เรียงกัน
ครับ ไม่ธรรมดานะครับสมกับแชมป์ครับ ที่เซ็ตผมก็เก่ง นะครับชำนาญ หรือจะ ลวดลายในการซอยผมไม่ธรรมดา
ครับ
โดยการใช้ หวียีนะครับ หางหวียีสีหวีหวีนะครับเอาไดร์เป่าขึ้นไป เอาสเปรย์ฉีดซ้ำลงไปอีกนะครับ ครับ นักเรียนช่างครับ หรือว่าช่างเสริมสวยรุ่นน้องก็จะได้เทคนิค ในการ เซ็ตผมนะครับ ครับใช้หวีเคลียร์เคลียร์
ข้างหน้านะครับเราก็จะ ข้างหน้าก็
ตาอาจารย์ตั้มก็จะจ้องเขม็งไปที่เส้นผม ไปที่ลอนผมนะครับไปที่เส้น
เพ่งไปที่งานหน้างาน
ไปที่งานนะจิตใจนะครับไม่คิดอะไรเลย
ใช่ใช่
จะไปเพ่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้สนใจว่าจะไปนินทาดารา
<laughs>
หรือจะไปคิดเรื่องอื่นนะไม่มีครับเขาจะคิดเรื่องทรงผมเนี่ย
เพ่งอยู่ที่งานนะครับ งาน
อยู่ที่งานอย่างเดียวเลยนะครับ
เพ่งอยู่ที่งานนะครับ อันนี้คล้ายๆเซตแนวแฟชั่นงานโชว์นะครับอันนี้งานโชว์นะครับ อันนี้งานโชว์ ผมนะครับ
นะครับไม่สวยไม่เลิกครับ ไม่เลิกที่จะเซ็ตไม่เลิกที่จะ จัดทรงนะครับ เอาให้แบบสะใจตัวเองอาจารย์ถึงเลิกนะ ไม่ธรรมดา
ใช่ เอลวิส พรีสลีย์
นี่อาจารย์ลองตั้งชื่อทรงให้หน่อยว่ามันชื่อทรงอะไรอาจารย์
ทรงรังนกป่ะ
ทรงรังนกนกอะไรนกนางแอ่นหรือนกกระจอก นกกระจอกเทศ นะครับไม่อยู่ทรงไม่ยอมเลิกนะครับ ไม่ยอมจบนะครับ ดูนะครับ
แล้วแต่จินตนาการเรานะครับเป็นงานศิลปะบนหัวคนนะครับเป็นทรงผมแล้วแต่จินตนาการของเราเราจะรังสรรค์แบบไหนนะครับ จับจีบจับอะไรแล้วแต่เราจินตนาการไปเลยครับอันนี้เป็นงานศิลปะบนหัวคนนะครับเส้นผมนะครับ เป็นงานศิลปะ
เซ็ตผมอย่างแชมป์ ซอยผมกับแชมป์นะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ต่อเลย ครับอาจารย์ตั้มก็ไปคว้าอะไรมาไม่รู้นะครับตอนนี้ น่าจะเป็น
สี
สเปร
สเปรย์สี
ย์สีนะ ดูนะครับว่าท่านจะเอาสีอะไรมาละเลงบนหัว ในแบบของเรานะ ครับ ฉีดลงไปนะครับไม่ใช่แค่น้ำตานะ แต่เป็นสเปรย์แฟชั่นสีแฟชั่น มีการเขย่านะครับแล้วก็ฉีดพ่นเข้ามา ต้องการจะให้มันมี texture ลวดลายตรงไหนแล้วก็ฉีดไป จะให้เป็นรูปอะไรก็ ฉีดไปนะครับ มีการเขย่านะครับทุบด้วยครับเพื่อให้สเปรย์มัน มีแรงอัดแก๊สออกมานะครับ ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มนะครับกับการเซ็ตผม มองไปก็เหมือนทรงหัวจระเข้ครับอาจารย์ มองอีกทีนึงทำไมมันเหมือนรังนก
อืม
มันพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับ เรื่อง นี่มันสีอะไรครับอาจารย์
สีเขียว
สีเขียวนะเขียวเป็นสีรักโลกนะ สีที่ต้องการจะให้โลกเรามันเย็นนะครับไม่ให้มันร้อน แล้วก็เป็นการ รักษาผืนป่าด้วยนะครับ ให้ป่า ไปคว้าสเปรย์สีอะไรมาครับเนี่ย
ขาว
เอาสีขาวซ้ำลงมาอีกครับตอนนี้
ครับ
เพื่อให้มีความเย็นสบายดูแล้วโล่ง สงบนะครับ ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ตอนนี้นะครับควันก็เต็มร้านนะครับตอนนี้ควันสเปรย์ นะครับอาจารย์ตั้มหัวเราะกากๆอยู่ นะครับบอกว่า เอาให้เต็มที่เลยวันนี้ จะเสียชื่อแชมป์ไม่ได้นะครับเพราะว่าไปแข่งขันกันมา เราไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมอาจารย์แชมป์โลก
ก็ไปแล้ว
นะครับ
ฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง
ฝีมือล้วนๆครับไม่ใช่ฝีปากนะ
ไม่ใช่ฝีปาก
ฝีมือล้วนๆนะครับเพราะไม่ใช่นักร้อง
แต่เก่งแต่ปาก
นอกจากตัดผมเก่งแล้วนะครับซอยผมเก่งแล้ว ท่านก็ยังเป็นนะครับมีใจ รักในเสียงเพลงด้วยนะอาจารย์ตั้ม
ตอนนี้ก็ เป็นนักร้องด้วยแล้วตอนนี้ก็ อาจารย์ตั้มก็นอกจากช่างผมเป็นช่างแล้วก็ยังเป็นตอนนี้เราก็ฝากด้วยนะครับสมาคม ช่างผมมืออาชีพแห่งประเทศไทยนะครับผมก็เป็นอุปนายกนะครับ
ครับ ครับคนที่เท่าไหร่อาจารย์อุปนายกเนี่ย
คนที่สองนะครับผมตอนนี้มี 3คนคนที่สองนะครับ
อ๋อครับ ครับก็เรียกว่าเป็นรองนายกก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ก็ รองนายกครับ
อ๋อครับผม
ตอนนี้ก็ฝากงานด้วยนะครับของสมาคมเราจัด สมาคมช่างผมมืออาชีพแห่งประเทศไทยก็จัดที่แก่งกระจานนะครับ สัมมนาเชิงอนุรักษ์เชิงธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ
ครับ
ผม กับช่างผมมารวมตัวกัน คือเราทำงานเหนื่อยๆนู่นนี่แหละจะไปชาร์จแบตเตอรี่จะไปเที่ยวทางเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เป็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
ไป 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 relax ด้วยใช่ไหมอาจารย์ relax ด้วยแล้วก็ไปพักผ่อน
ครับใช่ฮะ
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าต้องมีการซื้อบัตรซื้อตั๋วเนี่ยใช่ไหมอาจารย์มีการจองหมดแล้วยังบัตรหมดยัง
ก็ติดต่ออาจารย์ตั้มนะครับตอนนี้ก็คือ ที่ธนูรีสอร์ทนะครับจากที่แก่งกระจานนะครับก็จะมีการ
อ๋อครับ
เล่นกีฬาทางน้ำแล้วก็มีการ แข่งขันผมก็คือผมเรื่องของหุ่นแล้วก็จับเป็นกลุ่ม
อ๋อครับ
แล้วก็ให้อาจารย์แต่ละท่านวิทยากรแต่ละท่านก็เป็นคนดูแลควบคุมแต่ละกลุ่มแล้วก็มาตอนเย็นก็มีนักร้องมีเวทีมีการละเล่นมีอาหารบุฟเฟ่ต์กลางคืนนะฮะ
อ๋อ ครับ
1 คืน2 วันนะฮะที่
ครับ
ธนูรีสอร์ท บัตรก็ รถนี่ออกอยู่ที่วัดธาตุทอง
ครับ
รถทัวร์2ชั้นนะครับ
ครับ
2,900 นะครับ
ถูกมากเลย
1คืน 2วันนะครับอาหารฟรีทุกอย่างพร้อมทุกอย่างมีที่พัก
ตีไป 3,000
การันตีที่พักสวยมากแก่งกระจานสวย
จ่าย 3,000ทุกอย่างครบ
ครบทุกอย่างจบกลับขากลับเราก็แวะวัดจุฬามณี
จบ อืมครับ
แวะไหว้พระด้วยนะฮะได้บุญแล้วก็ที่ในงานก็จะมีพระมาบิณฑบาตเขาก็จะเอาพระมาใส่บาตรด้วย
ไหว้พระไหว้เจ้า โอ้ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตอนเช้าใช่ไหมอาจารย์
มีกิจกรรม มีเช้าแล้วก็มีกิจกรรมทางตอนเย็น ทีมงานก็งาน ใส่อะไร ทีมสายลุง
ครับ
สายลุงแต่งเป็นแฟนซีสายลุงอะ
ครับ
ราตรีสีลุงนะครับ
คุยเรื่องอื่นไม่หยุดฉีดนะฉีดไปเรื่อย
ก็ ไปได้นะครับ
<laughs> ฉีดไปเรื่อย ยังตุบบัตรยังมีให้พอได้มีอยู่ใช่ไหมอาจารย์
มีครับติดต่ออาจารย์ตั้มได้เลยนะครับ
อ๋อครับโดยตรงเลยเบอร์อะไรนะครับอาจารย์เบอร์อะไร
โดยตรงนะ 0801963296 นะครับวันที่
ครับ
22 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับผม
ติดต่อได้เลยนะครับ
ยังมีเวลายังมีเวลา
ก็ ยังมีเวลาเลย
เตรียมตัวนะครับทางการจับจอง
ฝากด้วยนะครับ โอเคเป็นอันว่าเสร็จแล้ว
นะครับก็อยากจะตัดผมกับอาจารย์ตั้มอยากจะเสริมสวยตัดผมหญิงผมชายเรียนเชิญครับร้านอยู่ที่
ทาวน์อินทาวน์นะครับซอยอินทราพรทาวน์อินทาวน์บ้านเลขที่หรือตั้งพิกัดมาก็ได้ตั้มวินเทจ2012 ถึงร้านเลยครับ 0801963296 ตัดทั้งบุรุษและสตรีนะครับมีทั้งยืดดัดสีอะไรเงี้ยฮะมีครบนะครับมีทั้งมี2โซนนะครับโซนซาลอนกับโซน
อ๋อครับ
barber วินเทจนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับอาจารย์ตั้มแชมป์ผมโลกปี 2012 แชมป์ผมประเทศไทยปี 2010 นะครับแล้วก็อุปนายกสมาคมช่างผมมืออาชีพแห่งประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับก็ช่างใหญ่เพิ่งจะเห็นนะ ไม่เคยเจอนะที่แบบ ด้านขวาเป็นซาลอนข้างซ้ายเป็น barber วินเทจ
ฮะ
นะครับเป็น2เวอร์ชันลูกค้า สมัยนี้เขาต้องการความเป็นส่วนตัวถูกไหมอาจารย์
ใช่ฮะ
ผมผู้หญิงโดยเฉพาะซาลอน
ใช่
เขาไม่อยากจะไปปนกับผู้ชายเขาไม่อยากจะไปปนกับ
ใช่ฮะ
barber เขาไม่อยากจะไปปนกับวินเทจเขาต้องการเข้ามาใช้บริการซาลอนโดยตรง
ใช่
เพื่อไปนอนสระผมคุยจุกจิกจักจุกจิก
ใช่คุยกันนู่นนี่นะอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนตัว
ส่วนตัว
ถ้าลูกค้า VIP ผมก็แขกผู้ชายผมก็จะ มาฝั่งนี้
อืมครับ
ก็มีลูกค้าก็มีหลากหลาย เริ่มตั้งแต่รัฐมนตรี
อืมครับ
แล้วก็นายกสมาคมหรือก็ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นักธุรกิจในโซนของทาวน์อินทาวน์นี้ก็จะมาใช้บริการกับอาจารย์ตั้มก็เยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็มีหลากหลายนะครับทั้ง
ครับ
ไล่ขึ้นไประดับชั้นต่ำยันสูงนะครับก็ยังไงก็
ตั้งแต่โลโซยันไฮโซ
ใช่ฮะใช่
ตั้งแต่ พรีเมียมไปเลยนะครับ
ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็ เห็นผมมีที่จอดรถด้วย
มีที่จอดรถด้วยฮะ
สะดวก
ที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะจอดที่ร้านกาแฟได้เลยถ้าเรา ถ้าอยากไม่เสียที่จอดแล้วก็ชั่วโมงละ20 บาท
ครับ
ครั้งละ20 บาทแต่ถ้าเราเกิดว่าเราไปซื้อกาแฟเขาหรือไปซื้ออาหารในโซนของกาแฟเขาฟรีครับ
จอดฟรี อ๋อครับแล้วก็
มาได้เลย สะดวกสบาย
ยังไงก็ต้องจองคิวใช่ไหมอาจารย์
จองคิวครับถ้าผมผู้หญิงบางทีมาไกลมาไกลมากยังไงก็
ใช้เวลาทำนาน
ใช่พ่อผู้หญิงนี่คือใช้เวลาทำนานก็ต้องจองเผื่อว่าช่างก็มีรับจ็อบข้างนอกด้วยอย่างเงี้ยมีลูกค้าประจำอาจารย์มาตัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับ
ผมก็ไปให้ลูกค้า VIP ผมก็ไปตัดที่ข้างนอก
ครับ
แล้วก็ต้องนัดล่วงหน้าก่อน
ครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยท่านมีช่อง YouTube เกี่ยวกับงานเพลงด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ผมทำซิงเกิลเพลงครับจะมี ฝาก YouTube ช่อง YouTube ของตั้มคำตะกร้านะครับช่องตั้มคำตะกร้าแล้วก็จะมีแล้วต่อไปนี้ผมก็จะเรียนรู้จากอาจารย์ใหญ่ผมก็จะมาเอา
ครับ ครับ
ถ่ายคลิปผลงานการตัดผมการเซ็ตผมใดผมทุกอย่างลง YouTube นะฮะ
ลง YouTube ใช่ครับ
ฝากด้วยนะฮะช่องตั้มคำตะกล้านะครับ แล้วก็ซิงเกิลเพลง สองซิงเกิลนะครับตอนนี้ก็ซิงเกิลแรกก็เกือบแสนวิวนะเกือบแสน
ครับ ธรรมดาธรรมดา
ก็ ฮุคิคุนิแล้วก็ทีมบักหลายใจนะครับเพลงช้าแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการ ร้องสไตล์หมอลำนะครับแนวช่างผมในผมในเกี่ยวกับผมนะครับผมก็จะ
ครับ
ชวนน้องมาซอยครับมาซอยผมนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับเพลงเร็วๆสนุกสนุกโจ๊ะๆนะครับ
ครับ
หมอลำเต้ย
งานอีเวนต์งาน hair show หรือว่างาน ที่รับงานข้างนอกด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่รับงานก็ถ้ามีงาน hair show นู่นนี่นั่นถ้ามีงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปช่วยได้ก็ช่วยครับก็
ครับผม
ฝากแล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะเปิดคอร์สสอน advance นะครับวันสองวันนะครับใครอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัดผมบ๊อบผมซอยแล้วก็ผมผู้ชาย
อืมครับ ครับ
อย่างนี้ก็ได้นะครับตอนนี้ก็ยังวางแผนไว้ว่าจะทำตอนไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดรับเพราะว่า
ครับ
<laughs> ลูกค้าก็เยอะไม่มีเวลาแบ่งเวลาไม่ถูกนะครับยังไงก็
ครับ ครับ
ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดสอนนะครับเปิดสอน
ครับ
advance สั้นๆครับระยะยาวมีคนโทรมาเยอะครับระยะยาวผมก็ไม่รับเพราะว่าไม่มีเวลาสอนอาจารย์
ครับผม ใช่ใช่มันยุ่งงานนะอาจารย์นะ
มันยุ่งด้วยแล้วมันแบ่งเวลาไม่ถูกอ่ะ
ครับครับ
เราคนเดียวด้วยเนาะมันก็
ใช่ใช่
เราไม่ได้เปิดสอนโดยตรงอย่างเงี้ยมันก็เราก็แนะนำไปให้เขาไปเรียนสอนที่ว่าเขาเปิดสอนโดยตรงนะฮะอันนี้เราก็คือใครที่
ครับ ครับครับ
ไปเรียนทัก พื้นฐานมานู่นนี่นั่นถ้าไม่เก่งก็มาเอาทักษะเทคนิคกับอาจารย์ตั้มได้นะฮะ
ครับ ครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากดูแลแบบด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีผู้ชมด้วย